ครับผมเฟซพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนครับผมลาวเจ๊ฝนนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆนะฝนกำลังตกเลยพี่น้องเอ้ยตกทุกวันทุกวันนะ โอ้น่าเบื่อหน่ายงานเจดีย์บ้านผมนะ ผมอยู่สมุทรปราการนะอำเภอเมืองนะดูดิตกทุกวัน4 โมงนี่ตกทุกวันเลย น้ำท่วมงานเจดีย์น้ำท่วมหมดแล้วแล้วค่าเช่าที่นะโอ้ ล็อกละ7,000คิดดูดิแล้วพ่อค้าแม่ขายจะเอาตังค์ที่ไหน จ่ายค่า เช่าค่านั้นโอ้ยตายเทวดาฟ้าดินนะคิดยังไงเนาะคิดยังไงเนาะ อ่ะ เรามาดูหวยลาวเจ๊ฝนวันนี้นะครับผม อันนี้งวดวันที่6นะวันที่6นะ เจ๊เขาให้วิ่ง6นะครับผมวิ่ง6นะหลุดนะครับโอ้หลุดนะ ช่วงนี้นะหลุด มี2นะมี2แต่ไม่มี8นะใกล้เคียงที่สุดก็คือ27นะครับผม เราไปไม่ถึง8นะโอ้ เราไปไม่ถึง8นะ ครับพี่น้องนะขออนุญาต ปิดประตูก่อนนะโอ้มันมาแรงจริงมาแรงจริงเอาแม่ปิดเลยปิดเลย เดี๋ยวนะ โอ้ เอา ปิดโอ้พี่น้องเลยขออนุญาตนะ ดูฝนดิ แรงจริงๆตกดีจริงบ้านผมอ่ะ ดูดิครับ ขออนุญาตปิดประตูก่อน โอ้ลุงเลย อนุญาตปิดประตูปิดประตู โอ้ ลำบากลำบนจังเลย หวยก็ไม่เข้างวดนี้เข้าเต็มๆดีเถอะ อ่ะ โอ้โหอะไรแล้วเนี่ย นะเราไปไม่ถึง8นะเราแค่27นะ27ไปไม่ถึง8นะ ใกล้เคียง26 27นะ <coughs> แต่8ไม่มีนะก็ถือว่าหลุดนะหลุดนะครับหลุดนะแต่วินเจเขาก็ยังอยู่นะวินเจนะ อย่าลืมนะไม่มี2ก็ไม่ถูกบนนะ ดูเอาไปเป็นแนวทางครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมนะ มันไม่มีใครรู้แบบ 100% หรอกเพียงแต่ว่าเอาไปเป็นแนวทาง งวดนี้นะครับผมวันที่8นะวันที่8เดือน11นะ66นะวินเจเขานะมี9 2 0 8นะเจ๊เขาเด่น9นะวิ่ง9เลยนะบุญละเอ้ยเด่น2วิ่ง2บนล่างนะ เจ๊เขาฟัน2นะงวดนี้นะ เจ๊ก็จับ3ชุด เอ้ย3ตัวชุดเดียวเลยนะ920นะ อ่ะวงให้เลย920นะ วงให้เลยครับ920 แล้วก็มี20มี98มี09มี08นะ ระหว่าง2กับ0อ่ะ <coughs> โอ้โทษทีครับ2กับ0ต้องมาตัวหนึ่งต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งบนล่างนะแต่เจ๊เขาเลือก2นะเลือก2เพราะว่าวิ่งเยอะมันก็ ลงทุนเยอะเราไม่เอานะเราเล่นแบบ พอหอมปากหอมคอนะเราไม่ใช่ว่าเล่นเอาเป็นเอาตาย นะ เล่นไปเอาแบบ สนุกสนุกอะสนุกสนุกอะนะอย่างที่ผมบอกว่าตัวละ10 บาท5 บาท10 บาทเนี่ยอย่าง3ตัวเนี่ยหรือจะจับเอา920 908 982อะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะตัวละ5 บาท5 บาทอะไรประมาณนี้นะ เล่นพอได้สนุกสนุกนะครับผมอย่าไปเอาจริงเอาจังอะไรมากมายนะ ครับผมเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ แน่นอนนะครับนะครับผมอันนี้ก็ตามสูตรตาม ที่ครูบาอาจารย์เขาให้สูตรมานะตอนนี้เจ๊เขาก็ถ่ายทอดมาให้ผมแล้วนะ ผมก็เป็นคนทอดทำเองนะครับผม ก็ยังใส่ อันนั้นเขาอยู่ยังใส่ชื่อเจ๊เขาอยู่นะครับผมนะ ดูเอานะครับผมนะ ส่วนรัฐบาล <coughs> โอ้ยดูดิดูงานผมดิ ดูงานผมดิ คงรู้นะผมเป็นช่างซ่อมทีวีนะโอ้ยงานก็ <coughs> เยอะ <coughs> ไม่มีเวลา เจ๊ก็ยุ่งนะเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆเดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมจะลงให้นะใกล้เสร็จแล้วล่ะใกล้เสร็จแล้วล่ะครับผมใกล้เสร็จแล้วล่ะครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับผม นะเดี๋ยวคืนนี้เข้าไปอาจจะไปต่ออีกทีนึง ให้มันเสร็จไปนะครับผมนะ ใครติดตามก็ติดตามนะ ใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าของพวกนี้มัน ไม่ จีรังยั่งยืนนะครับผม แต่ก็มันก็ยังไงอะ ถ้าเกิดรู้จักเล่นรู้จักอันนั้นมันก็ถือว่า ได้นะถือว่าได้นะถ้าเกิดดวงบวกกับดวงเราอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ย เราต้องมีดวงมีวาสนาด้วยนะโอ้ อะไรกันเนี่ย ต้องมีดวงมีวาสนาด้วยครับผมบวกดวงบวกวาสนาด้วย มันถึงจะไปด้วยกันได้ไอ้พวกนี้นะ มันก็เปรียบเสมือนอะไรนะเขาเรียกว่าการพนันอีกอย่างหนึ่งนะการพนันอีกอย่างหนึ่งนะเหมือนกันนะครับผม นะ แต่วินเจเขานะวินเจเขาไม่ หลุดยากนะวินเจเขานะ ขอตั้งกล้องหน่อย ขอตั้งกล้องนะ อารมณ์ก็พัดเหลือเกินนะแต่วินเจเขาหลุดยากนะวินเจเขาเนี่ยนี่การ2ก็ยังมาอยู่นะ2ยังมาอยู่นะวินเจเขานะ อันนี้4ก็ยังมานะ4ก็ยังมานะ วินเจเขาหลุดยากนะ อันนี้4ก็ยังมาอีก4กับ0อีกนะ2ตัวนะ4กับ0 2ตัวนะ วันนี้เจเขานะเอาไปเป็นแนวทางครับผมไปเป็นแนวทาง อันนี้ก็0ก็มา2ก็มานะเห็นไหม0ก็มา2ก็มานะ ครับผมเห็นไหม แต่มันอยู่คนละขั้วน่ะ ขั้วโลก คนละขั้วนะครับผมเห็นไหม วินเจเขาค่อนข้างจะนั่นนะเอาดูไปเป็นแนวทางนะ นี่เหมือนกันนี่ก็2ก็มาทั้ง3ตัวเลยนะ double 2เลยเห็นไหม นี่ก็4มาเห็นไหมครับ4มานี่ก็ วินเจเขาหลุดยากหลุดยากนะครับผมเอาไปเป็นแนวทาง ครับผม นี่ก็48ใช่ไหมครับ งวดนี้นะ48เจ๊เขานะ48 84นะเจ๊เขาวิ่ง4นะ เข้าไหม อันยากอันนี้ก็ อะไร07นะนี่เจ๊207ใช่ไหมเจ๊เขาก็มี2มี7นะครับผม ถือว่า วินเจ๊เขาเนี่ยไอ้นั่นได้นะครับผมอันนี้ก็มี7มี4มี6ใช่ไหมเอ้ย มี7มี6ใช่ไหมครับผมก็มา2ตัวอีกอะ7กับ6อะถ้าเกิดเราไม่มี7กับ6นะ ก็จะไม่สามารถถูกล่างถูกบนเลยนะเห็นไหมครับ จับเอาไปเป็นแนวทางครับผมเอาไปเป็นแนวทางนะไปเป็นแนวทางนะในงวดนี้92ใช่ไหม92ครับผมเจ๊เขาก็มี2ตัวเลยเห็นไหม มี9มี2ด้วยวิ่ง9เนี่ยนะ เอาไปเป็นแนวทางครับผมเอาเป็นแนวทางครับผมนี่ก็58เจ๊เขาก็มี5มี8นะเห็นไหม มี5มี8ครับผม แล้ววิ่ง8ด้วยนะ นี่เจ๊เขาก็มี1มี7เห็นไหมมี1มี7นะมี1มี7ก็ถือว่าโอเคครับผมถือว่าโอเคนี่เจ๊เขามี9มา9ล่าง9บนเห็นไหมครับผมถือว่าวินเจ๊เขา อันนี้ก็มี9เห็นไหมครับถือว่าวินเจ๊เขานี้โอเคครับผมโอเคสูตรเจ๊เขานะ อันนี้เห็นไหม0ไอ้4010ใช่ไหม4010ใช่ไหมอันเนี้ยแทบจะบอกว่าได้4ตัวเลยอะนะ ครับผม แต่เรายอมรับว่าเราจับไม่เข้านะอันนี้ก็10ใช่ไหม10ใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมจับเอาพยายามจับเอานะครับพยายามจับเอาใช้ดวงใช้วาสนานะบางทีรอผมจับคนเดียวแล้วทีนี้ คนดูเรา เป็นพันอย่างเงี้ยบางคนก็มีดวงบางคนก็มีไม่มีดวงอะไรประมาณนี้นะมันก็ลำบากครับผมเพราะฉะนั้นบางคนมีดวงเราจับเอาด้วยตัวเราเองอ่ะเราได้เพราะเรามีดวงเราได้ถ้าเกิดเราไปจับกับคนอื่นบางทีคนอื่นเขาไม่มีดวงอาจจะไม่ได้อะไรประมาณนี้นะก็บอกเห็นไหมนี่ก็มี6เห็นไหมครับ นี่ก็มี6เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ก็มีเกตแต่โอ้แทบจะไม่หลุดเลยครับอ่ะโอเคโอเคครับผมโอเคนะ โอเคครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมจะได้ลงให้นะครับผมดูไปดูไปนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ เป็นสถิติเลยนะผมเก็บไว้ตลอดนะผมจะทำให้เป็นเล่มเป็นเล่มเลยนะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่ว่าพอหวยออกแล้วจะเอามาให้ดูอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะโอเคครับผม